ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะ ก็มาเจอกับมดอีกแล้วนะจ๊ะ เย้ ก็วันนี้นะคะมดก็มา reaction นะคะ เพลงใหม่นะคะของ สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรี ซึ่งวงนี้เนี่ยก็เคย recover เพลงในตำนานของกันเลยหลายคนนะคะ นั่นก็คือเพลง จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา นะคะ ก็เป็นเพลงจินนี่จ๋าใช่ไหมเออ นั่นแหละที่อ่า recover ครั้งที่แล้วนะคะ ที่มด reaction ไว้นะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดู reaction เพลงนั้นนะคะ ก็กดได้ที่ปุ่มตัว i ข้างบนนี้ได้เลย ไปค่ะถ้าพร้อมแล้ว ไปเล่นฟังกันเลย WhiteFox ว้าว อู้หวายสวยนะ อู้หวายแบลเวอร์
ที่เธอไม่เคยหวั่นไหว ก็ในหัวใจเธอไม่มีที่ให้ฉัน
สวยอ่ะ ขนลุกจ้า มาแล้วจ้ะ อืมยั่ว โอ้ my god ช็อตเมื่อกี้คือนั่งเรียงหน้ากระดานคือแบบ โอ้ขนลุกจริงจ้าพี่สาว อุ้ยหวายสวยมาก โอ้ยดีอ่ะ มิลลิ I love you มาแล้วจ้ะ วิ่งพร้อมตบ มาแล้วจ้ะ ยังไง <gasps> Oh my god โอ้ยดี โอ้ยดีมาก ที่สุดของฉัน ดีอ่ะ จบยัง โอ้ย ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงใหม่นะคะของ สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรีนะคะ ชื่อเพลงว่าที่สุดของฉันนะคะของค่าย WhiteFox นะคะ Oh my gosh มันดีอ่ะ มันดีทุกช็อตเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือแบบดีที่สุดของเขาแล้วจริงๆ คือตอนเปิดมาเป็นหวายใช่ไหม ก็คือแบบปังแล้ว แล้วยิ่งต่อมาก็คือเป็นพี่แก้ม ก็คือโอ้โห อาร์ แอนด์ บี and Diva มาเจอกันปัง เปิดสวยงามมาก แล้วคือแบบแล้วยิ่งมีมิลลิมาแรปเข้ามาอีกแล้วคือแบบโอ้ยมันลงตัวมันกลมกล่อมมากเลยนะคะ ทั้งหวายทั้งพี่แก้มทั้งมิลลิแล้วก็อีกสองคนนะคะ พี่บอสซัมนะคะ แล้วก็จริงๆนะคะ พี่บอสซัมกับพี่จริงๆนะคะ ก็ลงตัวเสียงเขาก็ลงตัวด้วยกันทั้งคู่นะคะ ก็ดีอ่ะขนลุกตลอดวิดีโอเลยนะคะ ก็และยิ่งตอนที่ไคลแม็กซ์มากๆนะคะ นั่นก็คือตอนสุดท้ายที่มายืนเรียงกันห้าคนแล้วร้องอ่ะ โอ้ย ขนลุกจริงแล้วมันแบบมันให้ feel ดีและเพลงความหมายก็ดีมาก โอ้ยดีใจนะคะที่เขากู้หน้ามาได้นะคะ เพราะว่าเพลงที่แล้วก็โดนยับเลยนะคะ ก็เพลงนี้ก็ให้กำลังใจเขานะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรีนะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอ reaction ของมดนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามมดด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไร ก็ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับใครที่รู้แล้วชื่นชอบมดนะคะ ก็คอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มดด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะ Bye.